อันนะครับ ทีนี้เราจะไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ หน้า หนึ่งร้อยสิบหก นะ มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับทฤษฎีของลากรอง นะครับ โอเค ครูหมีขอขอสมมุติ ปัญหาให้มันง่ายๆก่อนนะครับ สมมุติบอกว่ากำหนดให้เนี่ยนะครับ สิบ factorial หารด้วย สอง ยกกำลัง k ลงตัว โดย k เป็นจำนวนนับนะครับ โดย k เป็นจำนวนนับ จงหาค่า k ทั้งหมดเลยที่เป็นไปได้ แล้วก็ให้หาค่า k ที่มากที่สุดด้วย นะ งั้นก่อนอื่นเราต้องดูก่อนครับว่า สิบ factorial นั้นเนี่ย มันคืออะไร มันคือ หนึ่ง คูณ สอง คูณ สาม คูณ สี่ คูณ ห้า คูณ หก คูณ เจ็ด คูณ แปด คูณ เก้า คูณ สิบ งั้นถ้าบอกว่ามันประกอบไปด้วย เลขอะไรบ้าง นะ สอง สาม นะถ้าเขียน สิบ factorial ในรูปมาตรฐานนะครับ ถ้าเราเขียน สิบ factorial ในรูปมาตรฐานเนี่ยต้องมี สอง ต้องมี สาม ต้องมี ห้า นะ ต้องมี เจ็ด ต้องมี อ่ะ หมดแล้ว นะครับ นะ เมื่อเขียนในรูปมาตรฐานเนี่ยนะรูปมาตรฐานเป็นยังไง เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ ตัวนี้นะครับจำนวนเฉพาะตัวสุดท้ายคือ เจ็ด นะ ตัวฐานนั้น ก็จะประกอบไปด้วยจำนวนเฉพาะต่างๆที่ไม่เกิน เจ็ด ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าแล้วกำลังล่ะกำลังของแต่ละตัวนั้นเป็นอะไรบ้าง นะครับ อย่างเช่น สองเนี่ยนะครับ ตรงนี้มี สอง อยู่ หนึ่ง ตัวละ ตรงนี้ใน สี่เนี่ยมี สอง อีก สอง ตัวรวมเป็น สาม ใน หก มีอีกตัวหนึ่งมี สอง อยู่ตัวหนึ่ง หก คือ สองคูณสามนะครับ นะกลายเป็น สี่ ตัวละ ใน แปด จะมี สอง อีก สาม ตัว จาก สี่ ตรงนี้อีก สาม เป็น เจ็ด นะครับ ใน สิบ จะมี สอง อีกตัวหนึ่งนะครับ นั้นก็เลยกลายเป็น มี สอง อยู่ แปด ตัว ขณะที่มี สาม อยู่ หนึ่ง ตัว ตรงนี้อีก หนึ่ง ตัว ตรงนี้อีก สอง ตัว หนึ่ง ตัว หนึ่ง ตัวเป็น สอง ตัว ตรงนี้อีก สอง ตัว รวมเป็นมี สาม อยู่ สี่ ตัว ห้า จะมีอยู่ใน ห้า แล้วก็จะมีอยู่ใน สิบ นะ ตรงนี้มี ห้า หนึ่ง ตัว ตรงนี้มี ห้า อีก หนึ่ง ตัว ตกลงเป็น ห้า สอง ตัว ขณะที่ เจ็ด จะอยู่ในตัวนี้ตัวเดียว นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรากล่าวได้ว่า สิบ factorial นั้นคือ สองกำลังแปด คูณ สามกำลังสี่ คูณ ห้ากำลังสอง แล้วก็คูณด้วย เจ็ด นะครับ ทีนี้ ลองนึกนะครับ ข้อนี้มันยังง่าย มันง่ายเพราะว่าตัวเลขที่กำหนดเนี่ยมันแค่ สิบ สิบ fact นะครับ เราสามารถเขียนแล้วก็ไล่ได้ หนึ่ง คูณถึง สิบ แต่ถ้าเกิดมันเขียนเยอะกว่านี้ล่ะ อย่างเช่น ห้าสิบ factorial อย่างเงี้ย นักเรียนจะนั่งเขียนไหวเหรอ แล้วนั่งมาไล่ ทีละตัว นะครับ ว่ามีอะไรอยู่บ้าง โอ้ย นะเหนื่อยแน่นอนนะครับ เหนื่อยมากๆเลย ลากรองก็จะเข้ามาช่วยคิดในตรงนี้แหละครับ นะ โอเค ย้อนกลับมาดูตรงนี้ก่อน ย้อนกลับมาดูที่ปัญหานี้ก่อนนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าในสิบ factorial นั้นมีสองเป็นตัวประกอบอยู่แปดตัว แสดงว่าสิบ factorial นั้นเนี่ยนะครับถ้านักเรียนหารด้วยสองกำลังหนึ่งนะเขาบอกว่า k เป็นจำนวนนับ k เป็นจำนวนนับนะถ้า k เป็นหนึ่งเนี่ย นะก็ต้องก็ลงตัวแน่ๆเพราะว่ามันมีในสิบ fact มีสองเป็นตัวประกอบอยู่ตั้งแปดตัว ถ้าหารด้วยสองแค่ตัวเดียวมันก็ต้องลงอยู่แล้ว สิบ fact หารด้วยสองกำลังสองก็ต้องลงตัวเหมือนกันเพราะในตัวสิบ fact เองมีสองอยู่ตั้งแปดตัวโดนหารด้วยสองแค่สองตัวมันหารได้อยู่แล้ว สิบ fact หารด้วยสองกำลังสามก็ต้องลงตัวเช่นเดียวกัน สิบ fact หารด้วยสองกำลังสี่ก็ต้องลงตัวเช่นเดียวกัน สิบ fact หารด้วยสองกำลังห้าก็ต้องลงตัวสิบ fact หารด้วยสองกำลังหกก็ต้องลงตัว สิบ fact หารด้วยสองกำลังเจ็ดก็ยังลงตัวอยู่ เพราะว่าอะไรครับในตัวของสิบ fact นั้นมีสองอยู่ตั้งแปดตัว ถ้าเราเอาสองหารแค่เจ็ดตัวมันหารได้อยู่แล้วลงตัวแน่ๆ สิบ fact หารด้วยสองกำลังแปดก็ยังคงลงตัวอยู่ นะครับเพราะว่าในสิบ fact นั้นมีสองเป็นตัวประกอบอยู่ถึงแปดตัว นะครับ เนี่ยผลหารที่ได้นะก็จะได้ตรงนี้ครับ สิบ fact ประกอบด้วยตรงนี้กับตรงนี้คูณกันถ้าเราเอาสอง แปดตัวหารไปยังคงเหลือตรงนี้ครับเนี่ยมันจะได้สามกำลังสี่คูณห้ากำลังสองคูณเจ็ดนะครับเนี่ยก็ ลงตัวแน่นอน แต่ถ้าบอกว่าเอาสิบ fact มาหารด้วยสองกำลังเก้า อย่างเงี้ยไม่ลงแล้วครับ ไม่ลงตัวแล้ว เพราะว่าอะไรในสิบ fact มีสองเป็นตัวประกอบอยู่แค่แปดตัวเท่านั้น นะงั้นหารด้วยสองกำลังเก้าเนี่ยไม่ลงแล้วแสดงว่าสิบ fact หารด้วยสองกำลัง k แล้วลงตัวได้เนี่ยนะครับแล้วลงตัวได้เนี่ยนะครับค่า k ที่เป็นไปได้ก็คือตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดถึงแค่แปดครับ เหตุผลเพราะว่าในสิบ fact มีสองเป็นตัวประกอบอยู่แปดตัว นะครับดังนั้นก็สามารถหาได้ตั้งแต่สองกำลังหนึ่งจนถึงสองกำลังแปด กล่าวได้ว่าค่า k ก็จะเป็นหนึ่งจนถึงแปดถ้าเอา k ที่มากที่สุด ก็ต้องเป็นแปด นะครับ อ่านะคงพอเข้าใจ แนวคิดของตรงนี้นะครับทีนี้เราจะเอาลากรองเข้ามาใช้ละนะครับ เลขเยอะๆมานั่งนับอย่างนี้ไม่ไหวหรอกนะ อ่าลองดูนะครับ อย่างข้อหนึ่งครับ จงหาจำนวนเต็มบวก k จำนวนเต็มบวก k เขาเจาะจงว่าที่มีค่ามากที่สุดนะเขาถามเอาตัวที่มากที่สุด นะครับ ที่ สองยกกำลัง k หารห้าสิบ factorial แล้วลงตัว งั้นเราก็ต้องรู้ก่อนว่า ห้าสิบ factorial นั้นเนี่ยนะครับ มันมี สอง เป็นตัวประกอบอยู่กี่ตัวนะครับ ห้าสิบ factorial คือ หนึ่งคูณสองคูณสาม คูณไปเรื่อยๆจนถึง ห้าสิบ ถ้ามานั่งนับนี่ตายแน่เลย โอเค วิธีการเช็คครับ ลากรองนั้นจะเอามาเช็คในพวกที่เป็นจำนวนเฉพาะครับ อย่างสองเนี่ยเช็คว่ามี สอง เป็นตัวประกอบกี่ตัว เอ่อ อย่าง สาม ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะนะ ก็จะเช็คได้ว่า ห้าสิบ factorial นั้นมี สาม เป็นตัวประกอบกี่ตัว นะ หรือว่าจะเช็คว่า ห้าสิบ factorial มี ห้า เป็นตัวประกอบกี่ตัว เช็คได้ครับ โดยใช้ลากรองเลย นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวอื่นๆที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนี่ย ลากรองเช็คตรงๆไม่ได้ แต่ว่าประยุกต์ใช้ได้ นะครับ ประยุกต์ประยุกต์ได้ นะ งั้นเอาตรงๆก่อนนะครับ อย่างข้อแรกนี้ตรงๆนะครับ ต้องการเช็คว่า ห้าสิบ factorial นั้นมี สอง เป็นตัวประกอบกี่ตัว จะได้ว่า ห้าสิบ factorial จะมี สอง เป็นตัวประกอบ อยู่ทั้งหมด เท่ากับเวลาคิดให้ทำอย่างนี้เลยครับ ห้าสิบ fact ใช่ไหมครับ ก็เอา ห้าสิบ ตั้ง จะเช็ค สอง ใช่ไหมครับ หารด้วย สอง อย่าลืมนะ ลากรองนั้นจะเช็คได้เนี่ย พวกนี้ต้องเป็นจำนวนเฉพาะอย่างเดียวนะ เอาลากรองเข้าไปเช็คเนี่ยตรงนี้ต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะ ห้าสิบ หาร สอง ครับ แล้วก็บวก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 ไปเรื่อยๆนะ โอเคนะครับ มีใส่วงเล็บแบบนี้ไว้นะครับ โอเคนะ จริงๆก็มันก็ไม่เชิงวงเล็บนะครับ มันคือ floor ตัว floor function คือ เอาผลหารที่ได้เนี่ยนะครับ คิดเอาแค่จำนวนเต็มของมันเท่านั้น คิดเอาแค่จำนวนเต็มของมันเท่านั้น นะครับ แล้วบวกบวกบวกคือทำเป็นทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะลองมาดูครับ ห้าสิบ ตั้ง สอง หารได้ ยี่สิบห้า ครั้ง ลงตัวพอดีนะ ยี่สิบห้า ลงตัวพอดีนะ นักเรียนให้เอาให้เอาผลลัพธ์ ยี่สิบห้า เนี่ยครับ หาร สอง ต่อไปอีก ทำอย่างนี้ไล่ไปเรื่อยๆ เอาแต่ตรงส่วนที่เป็นจำนวนเต็มเท่านั้น ยี่สิบห้า หาร สอง นักเรียนจะได้ สิบสอง ครั้ง โอเคไหมครับ นะ เอาแต่ตรงจำนวนเต็มเท่านั้น เท่านั้น ตรงที่เหลือเศษทิ้งไปเลย นะ สิบสอง หาร สอง จะได้ หก ครั้ง หก หาร สอง จะได้ สาม ครั้ง สาม หาร สอง จะได้ หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง หาร สอง ทีนี้ไม่ได้ละสักครั้งเดียว งั้นเนี่ยครับจำนวนของ สอง ที่จะมีอยู่ครับ ปรากฏว่าตรงนี้รวมกันนะครับ สาม เจ็ด สี่สิบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ตัว เพราะฉะนั้นกล่าวได้ว่า ห้าสิบ factorial มี สอง เป็นตัวประกอบอยู่ สี่สิบเจ็ด ตัว เพราะฉะนั้นแสดงว่า ห้าสิบ fact จะหารด้วย สองกำลังหนึ่ง มันก็ลงตัวครับ ห้าสิบ fact จะหารด้วย สองกำลังสอง มันก็ลงตัวครับ ห้าสิบ fact จะหารด้วย สองกำลังสาม ก็ยังคงลงตัวครับ เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ จนถึงตัวสุดท้าย ห้าสิบ fact หารด้วย เนื่องจากมันมี สอง เป็นตัวประกอบอยู่ สี่สิบเจ็ด ตัวนะครับ แปลว่ามันหารเอา สอง หลายๆตัวไปหารมันเนี่ย ได้อย่างมากที่สุดก็แค่ สี่สิบเจ็ด ตัว นะครับ แต่ถ้าบอกว่า ห้าสิบ fact หารด้วยสองกำลังสี่สิบแปดเนี่ย อย่างเงี้ยไม่ลงละ ไม่ลงตัวละ เพราะใน ห้าสิบ fact มี สอง อยู่ไม่ถึง สี่สิบแปด ตัว มันมีอยู่แค่ สี่สิบเจ็ด ตัว ดังนั้นเราจึงกล่าวได้ว่าค่า k นั้นซึ่งเป็นจำนวนนับเนี่ยนะครับจำนวนเต็มบวกเนี่ยนะครับ จึงเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ จนถึง สี่สิบเจ็ด ค่า k ที่มากที่สุด จึงเท่ากับ สี่สิบเจ็ด นะครับ นะ ตกลงลากรองใช้มาเช็คแบบนี้แหละครับนะแต่จะเช็คได้เนี่ยต้องเป็นจำนวนเฉพาะครับ ถ้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนี่ยต้องประยุกต์นิดหน่อยนะครับ อ่ะหยุดเทปแล้วก็จดนะครับ